สารคดีกึ่งละคร คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ เรื่อง เวนคืนไม่ใช่เวรกรรม ดำเนินสารคดีโดย นายสุประโชคโอภาสกุล ประเด็นนำเสนอ พระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มาตรา สามสิบสี่ ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ มาตรา ยี่สิบหก หรือไม่
เขามีสิทธิ์อะไรจะมายึดเงินของเราอะ ที่ดินก็ถูกเวนคืนไปหมดละ นี่ยังจะมายึดเงินค่าชดเชยของเราอีกเหรอ
ก็เขาแจ้งมาแบบเนี้ย
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องแย้งสิ รัฐมีสิทธิ์อะไรจะมายึด ทั้งเงินชดเชย ทั้งที่ดินของพ่อเรา
เฮ้ยอย่าให้เป็นเรื่องเลย คิดซะว่าเป็นเวรเป็นกรรมก็แล้วกัน สู้คดีไปก็ไม่ชนะหรอก
อย่างเนี้ย มันละเมิดสิทธิกันชัดๆ ไม่ใช่เวรกงเวรกรรมอะไรหรอกนะ ยังไงอ่ะ พี่ก็ต้องหาความเป็นธรรมให้ได้
เฮ้ย ร้องไปก็เสียเงินเสียเวลาเปล่า ที่ดินก็กลายเป็นคลองไปหมดแล้ว
เดี๋ยวฉันจะไปปรึกษาทนายดู
สวัสดีครับ ผมสุภโชคโอภาสกุล จากกรณีศึกษาเงินชดเชยการเวนคืนที่ดินตกเป็นของแผ่นดิน เนื่องจากไม่มีการติดต่อขอรับเงิน ภายในกำหนดระยะเวลา สิบ ปี ในคดีเวนคืนที่เป็นกรณีศึกษานี้ ตามข้อเท็จจริงแล้ว มีรายละเอียดที่ต้องทำความเข้าใจกันนะครับ แต่จะเป็นเวรกรรมหรือไม่ เรามาค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สองทับสองห้าหกสี่ พระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มาตรา สามสิบสี่ ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก วรรคหนึ่ง ความเป็นมาของกรณีศึกษานี้ สืบเนื่องมาจากกรณีมีคดีฟ้องร้องกันในศาลปกครองกลาง โดยผู้ฟ้องคดีในฐานะผู้จัดการมรดกของนายเฮงนามสมมุติ ยื่นฟ้องการประปานครหลวง ให้ชำระเงินค่าทดแทนการเวนคืนที่ดินที่มีการฝากไว้ที่ธนาคารออมสินในชื่อบัญชีของนายเฮง โดยนายเฮง บิดาของผู้ฟ้องคดีเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน ซึ่งถูกเวนคืนเพื่อสร้างคลองส่งน้ำดิบ โดยการประปานครหลวง ตามพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในบริเวณที่ที่จะเวนคืนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา ภายหลังการเสียชีวิตของนายเฮง การประปานครหลวงผู้ถูกฟ้องคดี มีหนังสือแจ้งให้ไปตกลงทำสัญญาซื้อขายที่ดินที่ถูกเวนคืนและรับเงินค่าทดแทน แต่เนื่องจากยังมีปัญหาเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ที่ดินดังกล่าว และการจัดการมรดกของนายเฮง นางบุญสมนามสมมุติภรรยาของนายเฮงจึงมีหนังสือแจ้งข้อขัดข้องดังกล่าวให้การประปานครหลวงทราบและขอสงวนสิทธิ์ที่จะคัดค้านและอุทธรณ์การกำหนดเงินค่าทดแทนดังกล่าวซึ่งต่อมาการประปานครหลวงมีหนังสือแจ้งการเข้าครอบครองใช้ที่ดินและให้ไปรับเงินทดแทนแต่นางบุญสมได้มีหนังสือยื่นอุทธรณ์การกำหนดเงินค่าทดแทนจากนั้นในเวลาต่อมาการประปานครหลวงมีหนังสือแจ้งว่าได้นำเงินค่าทดแทนดังกล่าวไปฝากไว้กับธนาคารออมสินในชื่อของนายเฮงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องราวที่กล่าวมายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเราไปติดตามเหตุการณ์ของพวกเขาเพื่อนำมาวิเคราะห์ประเด็นปัญหาและการพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญกันครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นายเฮงและนางบุญสมสามีภรรยาและพ่อแม่ของผู้ฟ้องคดีและนายเฮงเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินที่ถูกเวนคืนเพื่อสร้างคลองส่งน้ำดิบโดยการประปานครหลวงตามพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในบริเวณที่ที่จะเวนคืนในครั้งนั้นสร้างความตกใจและทุกข์ใจให้กับนายเฮงและนางบุญสมเป็นอย่างมาก เนื่องจากที่ดินที่ถูกเวนคืนเป็นที่ดินทำกินนายเฮงคิดถึงความเป็นอยู่ของครอบครัวและหากที่ดินถูกยึดไปก็จะลำบากและลูกอีกสามคนก็ยังต้องเรียนหนังสือ
เอาไงดีล่ะพ่อ เขาตีราคาให้เท่านี้แล้วเราจะไหวเหรอ
ไอ้ไหวก็ไม่ไหวหรอก เงินแค่นี้จะไปทำอะไรได้ ที่ดินเราอยู่เราก็ยังทำมาหากินได้เยอะเลย
แต่เราก็ต้องทำเพื่อส่วนรวมไหมอ่ะเขา ต้องการน้ำกันอะ
เออะก็ส่วนรวม ส่วนรวมอะไรกันนักหนาแล้วสิทธิของเราล่ะ เขาจะไม่ดูแลสิทธิของเราเลยเหรอหึ ไม่ไหวเลย โอ้
พ่อพ่อเป็นอะไรพ่อพ่อเป็นอะไรพ่อ มีใครอยู่ไหมช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยพ่อมีใครอยู่ไหม พ่อ
ในเวลาต่อมานายเฮงเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินที่ถูกเวนคืนได้เสียชีวิตลงนางบุญสมได้รับหนังสือเพื่อตกลงทำสัญญาซื้อขายที่ดินที่ถูกเวนคืนและรับเงินค่าทดแทนแต่เนื่องจากยังมีปัญหาเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ที่ดินดังกล่าวและการจัดการมรดกของนายเฮงนางบุญสมจึงมีหนังสือแจ้งข้อเท็จจริงไปยังการประปานครหลวงทราบไว้ก่อนและขอสงวนสิทธิ์ที่จะคัดค้านและอุทธรณ์การกำหนดเงินค่าทดแทนดังกล่าว
นี่บุญสม แล้วเรื่องสมบัติของพี่เฮงเนี่ยแบ่งกันจบหรือยัง
โอ้ย ยังเลยพี่ มันยังคุยกันไม่ลงตัวน่ะ
อ้าวเหรอ มันมีอะไรบ้างอะ แล้วเนี่ยต้องใช้ทนายปะ
ทนายคงไม่ต้องหรอกมั้งพี่ แต่ที่ของพี่เขาก็มีหลายแปลงหลายจังหวัดอยู่นะ นี่ก็กะว่าจะคุยกันแค่คนที่เกี่ยวข้องอ่ะ คงไม่ต้องใช้ทนายหรอก
หืมอย่าให้มันนานนักนะ เรื่องมรดกเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร เออนี่เองไปดูมาหรือยังคลองประปาที่ขุดผ่านที่ดินของเองอ่ะเขาทำเสร็จแล้วนะ
โอ้ย ฉันไม่สนใจหรอกพี่ มันยุ่งๆอ่ะ ไหนจะหากิน ไหนจะสามตัวนี้อีกเนี่ย
อืม
ขุดแล้วก็ขุดไปเถอะ ฉันไม่สนใจหรอก
อืม อ่ะมีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะ
ขอบคุณมากนะพี่ ไว้มีอะไรฉันจะบอกนะ
ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นับจากที่ได้รับแจ้งการเวนคืนเป็นเวลา สี่ ปี นางบุญสมได้รับเอกสารจากการประปานครหลวงแจ้งนายเฮงว่าได้นำเงินค่าทดแทนดังกล่าวไปฝากไว้กับธนาคารออมสินในชื่อบัญชีนายเฮงเรียบร้อยแล้ว แต่นางบุญสมยังไม่ได้จัดการเรื่องเงินดังกล่าวโดยเหตุผลบางประการจึงปล่อยเวลาทอดยาวออกไป จนกระทั่งเวลาผ่านไป สิบสอง ปี นับจากที่การประปานครหลวงได้นำเงินค่าทดแทนไปฝากไว้กับธนาคารออมสิน ศาลมีคำสั่งตั้งผู้ฟ้องคดีเป็นผู้จัดการมรดกของนายเฮง ซึ่งหลังจากนั้นผู้ฟ้องคดีได้ติดต่อขอรับเงินค่าทดแทนจากการประปานครหลวงก็ได้คำตอบว่า
ท่านยื่นคำขอรับเงินค่าทดแทน ซึ่งนำไปฝากไว้กับธนาคารออมสินแล้ว เกินกว่า สิบ ปีนับแต่วันที่มีการวางเงิน เป็นผลให้เงินค่าทดแทนตกเป็นของแผ่นดิน ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ มาตรา สามสิบสี่ ซึ่งบัญญัติว่าการร้องขอรับเงินที่วางไว้ตามมาตรา สามสิบเอ็ด ให้ร้องขอรับภายใน สิบ ปี นับแต่วันที่มีการวางเงิน ถ้าไม่ร้องขอภายในกำหนดเวลาเช่นว่านั้น ให้เงินนั้นตกเป็นของแผ่นดิน
เขามีสิทธิ์อะไรจะมายึดเงินของเราอะ ที่ดินก็ถูกเวนคืนไปหมดละ นี่ยังจะมายึดเงินค่าชดเชยของเราอีกเหรอ
ก็เขาแจ้งมาแบบเนี้ย
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องแย้งสิ รัฐมีสิทธิ์อะไรจะมายึด ทั้งเงินชดเชย ทั้งที่ดินของพ่อเรา
เฮ้ยอย่าให้เป็นเรื่องเลย คิดซะว่าเป็นเวรเป็นกรรมก็แล้วกัน สู้คดีไปก็ไม่ชนะหรอก
อย่างเนี้ย มันละเมิดสิทธิกันชัดๆ ไม่ใช่เวรกงเวรกรรมอะไรหรอกนะ ยังไงอ่ะพี่ก็ต้องหาความเป็นธรรมให้ได้
เฮ้ย ร้องไปก็เสียเงินเสียเวลาเปล่า ที่ดินก็กลายเป็นคลองไปหมดแล้ว
เดี๋ยวฉันจะไปปรึกษาทนายดู
ผู้ฟ้องคดีพยายามติดต่อขอรับเงินค่าทดแทนที่ดินกับผู้ถูกฟ้องคดีการประปานครหลวงหลายครั้งแต่ได้รับแจ้งว่าการที่ผู้ฟ้องคดียื่นคำขอรับเงินค่าทดแทนซึ่งนำไปฝากไว้กับธนาคารออมสินแล้วเกินกว่าสิบปีนับตั้งแต่ที่มีการวางเงินเป็นผลให้เงินค่าทดแทนตกเป็นของแผ่นดินตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มาตรา สามสิบสี่ ซึ่งบัญญัติว่าการร้องขอรับเงินที่วางไว้ตามมาตรา สามสิบเอ็ด ให้ร้องขอรับภายใน สิบ ปีนับตั้งแต่วันที่มีการวางเงินถ้าไม่ร้องขอภายในกำหนดเวลาเช่นว่านั้นให้เงินนั้นตกเป็นของแผ่นดิน ผู้ฟ้องคดียื่นฟ้องการประปานครหลวงต่อศาลปกครองกลางให้ชำระเงินค่าทดแทนดังกล่าวโดยในระหว่างการพิจารณาคดีของศาลปกครองกลางผู้ฟ้องคดีโต้แย้งว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มาตรา สามสิบสี่ เป็นบทบัญญัติจำกัดสิทธิของผู้ฟ้องคดีทั้งสามอันขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก ซึ่งวรรคหนึ่งบัญญัติว่าการตรากฎหมายที่มีผลเป็นการจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญในกรณีที่รัฐธรรมนูญมิได้บัญญัติเงื่อนไขไว้กฎหมายดังกล่าวต้องไม่ขัดต่อหลักนิติธรรมไม่เพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุและจะกระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของบุคคลมิได้รวมทั้งต้องระบุเหตุผลความจำเป็นในการจำกัดสิทธิและเสรีภาพไว้ด้วยและวรรคสองบัญญัติว่ากฎหมายตามวรรคหนึ่งต้องมีผลใช้บังคับเป็นการทั่วไปไม่มุ่งหมายให้ใช้บังคับแก่กรณีใดกรณีหนึ่งหรือแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการเจาะจง ในกรณีนี้ศาลปกครองกลางพิจารณาแล้วเห็นว่าในการพิจารณาพิพากษาว่าการประปานครหลวงผู้ถูกฟ้องคดีจะต้องจ่ายเงินค่าทดแทนที่วางไว้กับธนาคารออมสินให้แก่ผู้ฟ้องคดีตามฟ้องหรือไม่ศาลจะใช้บทบัญญัติมาตรา สามสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ บังคับแก่คดีเมื่อผู้ฟ้องคดีโต้แย้งว่าบทบัญญัติดังกล่าวขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญและยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในส่วนที่เกี่ยวข้องกับบทบัญญัตินี้มาก่อน จึงส่งคำโต้แย้งของผู้ฟ้องคดีเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสอง วรรคหนึ่งว่า พระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มาตรา สามสิบสี่ ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก หรือไม่ รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสอง วรรคหนึ่ง กำหนดให้บุคคลที่เป็นคู่ความในศาลมีสิทธิที่จะโต้แย้งต่อศาลที่พิจารณาคดีนั้นว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ศาลจะใช้บังคับแก่คดีขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญและส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของตนได้ ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มาตรา สามสิบสี่ เป็นบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ศาลปกครองกลางจะใช้บังคับแก่คดีเมื่อผู้ฟ้องคดีโต้แย้งพร้อมด้วยเหตุผลว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายดังกล่าวขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก และยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในส่วนที่เกี่ยวข้องกับบทบัญญัตินี้มาก่อนกรณีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสอง วรรคหนึ่งจึงมีคำสั่งรับไว้พิจารณาวินิจฉัย
ตอนนี้เรื่องของพวกเราไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้เรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ รอท่านวินิจฉัยนะครับ ก็คงใช้เวลาอีกไม่นานแล้วครับ ก็จะทราบผลครับ
ค่ะ หวังว่าจะเป็นข่าวดีนะคะ
ครับแน่นอนครับ เดี๋ยวผมดูแลให้จนจบเคสนี้เลยครับ
ประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยดังต่อไปนี้ครับ พระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มาตรา สามสิบสี่ ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก หรือไม่ พิจารณาแล้วเห็นว่าการที่พระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มาตรา สามสิบสี่ กำหนดให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าทดแทนต้องดำเนินการร้องขอรับเงินค่าทดแทนที่วางไว้ภายในกำหนดระยะเวลา สิบ ปี นับแต่วันที่มีการวางเงิน หากไม่ดำเนินการภายในกำหนดเวลาดังกล่าวจะมีผลให้เงินนั้นตกเป็นของแผ่นดินเช่นนี้เป็นบทบัญญัติที่ยึดถือเพียงความสะดวกของรัฐแต่ฝ่ายเดียวโดยไม่คำนึงถึงสิทธิของบุคคลซึ่งเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกเวนคืนและยังไม่คำนึงถึงกรณีเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าทดแทนอาจมีเหตุขัดข้องในการแสดงสิทธิของตนหรือมีกรณีที่อาจทำให้ไม่สามารถใช้สิทธิของตนได้ตามกำหนดระยะเวลาดังกล่าวได้ทั้งที่รัฐใช้อำนาจในการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์อันกระทบต่อสาระสำคัญของสิทธิในทรัพย์สินของบุคคลที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้แม้การเวนคืนเป็นไปตามเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญมาตรา สามสิบเจ็ด รับรองไว้ก็ตามรัฐย่อมมีหน้าที่จ่ายเงินค่าทดแทนที่เป็นธรรมแก่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกเวนคืนตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติรับรองและคุ้มครองไว้เพื่อชดเชยเยียวยาความเสียหายที่บุคคลได้รับจากการที่รัฐได้พรากเอากรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ของบุคคลเหล่านั้นไปใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะซึ่งเป็นการแบกรับภาระหน้าที่ของบุคคลที่มีต่อสาธารณะเกินไปกว่าบุคคลที่อยู่ร่วมสังคมเดียวกันมากพออยู่แล้วบทบัญญัติมาตรา สามสิบสี่ เป็นการลิดรอนสิทธิของบุคคลผู้เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกเวนคืนเพิ่มเติมไปอีกมีผลเป็นว่ารัฐใช้อำนาจเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ของบุคคลซึ่งรัฐธรรมนูญได้รับรองและคุ้มครองไปโดยเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นั้นไม่ได้รับค่าทดแทนที่เป็นธรรม ถือเป็นการล่วงล้ำสาระสำคัญแห่งสิทธิของบุคคลผู้เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกเวนคืน และยังกระทบกระเทือนต่อหลักการเรื่องสิทธิของบุคคลที่ต้องได้รับเงินค่าทดแทนจากการถูกเวนคืนอสังหาริมทรัพย์จนถึงขั้นทำลายหลักประกันที่ว่าทรัพย์สินของประชาชนจะไม่ถูกเวนคืนไปใช้เป็นประโยชน์สาธารณะโดยปราศจากการจ่ายค่าทดแทนที่เป็นธรรมตามรัฐธรรมนูญมาตรา สามสิบเจ็ด วรรคสาม ไปโดยปริยาย จึงเป็นบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่เพิ่มภาระเกินความจำเป็นและจำกัดสิทธิของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุจึงขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก วรรคหนึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มาตรา สามสิบสี่ ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก วรรคหนึ่ง
แม่แม่แม่เราชนะแล้ว แม่ แม่เราได้ตังค์แล้วแม่แม่ดูสิเราได้ตังค์แล้วแม่
ศาลรัฐธรรมนูญเป็นสถาบันหลักที่คุ้มครองความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญตามหลักนิติธรรมสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนโดยมีกลไกสนับสนุนที่มีประสิทธิภาพและมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับยึดหลักนิติธรรมค้ำจุนประชาธิปไตยห่วงใยสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
ท่านสามารถติดตามสาระความรู้และข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้ที่ เว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญ ไลน์ Official Account Facebook YouTube สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ